สวัสดีครับ พบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้นะครับเต็นท์รถมือสองที่คุณวางใจนะครับ เป็นไงครับ แค่เห็นก็รู้แล้วใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้ารถ Honda Accord 2.0E Minor Change ปี 2018 นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสวยสุดๆเลยนะครับ หลายๆ คนคงจะสนใจรถรุ่นนี้อยู่เนาะเดี๋ยวตามมาดูกัน ว่าเจ้าคันนี้จะสวยและมีฟังก์ชันอะไรให้ดูบ้างนะครับ ตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าตัวรถนะครับของเจ้า Honda Accord ตัวนี้นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับดูนะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมสวยสุดๆ ดูสปอร์ตและหรูมากๆเลยนะครับ มีเส้นโครเมียมเดินเนาะตั้งแต่สเกิร์ตเลยนะดูนะนี่นะ แล้วโครเมียมตรงกระจังหน้าเดินไล่มาเลยนะครับ จนถึงไฟหน้านะครับ ไฟหน้ารุ่นนี้นะครับจะเป็น Full LED เลย แล้วก็มีไฟ Daytime เดินด้านล่างนี่นะครับ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยนะสวยๆเลยเห็นไหมครับ รับรองเอาไปดูสปอร์ตดูหรูเหมาะกับทุกสถานการณ์แน่ๆนะ ตามผมมาเลย ถัดมานะครับเรามาดูนี่นะครับ ล้อนะ ล้อเป็นล้ออัลลอยนะครับ ขอบ 17 เดิมจากโรงงานนะ สภาพสวยๆเลยนะ เรามาดูยางกันยางปีอะไรเอ่ย โอเคนะครับ ยางเป็นปี 2020 นะครับ สภาพดอกยางลึกๆ ใหม่ๆ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะ เอาไปใช้ต่อได้ยาวๆเลยนะครับ สบายใจได้เลย ถัดมานะครับ เจ้าคันนี้นะกระจกมองข้างนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะแล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่บริเวณกระจกมองข้างนะครับ ทัศนวิสัยของเพื่อนร่วมทางนะครับ มองเห็นเราชัดเจนแน่นอนเนาะสบายใจได้ ตามมานะครับ คันนี้ด้ามจับประตูจะเป็นสีโครเมียมครับ แล้วก็เป็น Smart Keyless Entry ด้วยนะครับ ก็คือเวลาที่เราเดินมาถึงรถนะครับ นี่นะครับกุญแจไม่ต้องออกมานะ เก็บไว้เลย แล้วก็กดล็อกนะครับ และเมื่อเราเอามือไปสัมผัสกับด้ามจับนะครับ รถจะปลดล็อกให้เองเลยนะ แล้วค่อยดึงได้เลยนะครับ ตามผมมานะ สภาพสีด้านข้างนะ สวยๆเลยนะ ดูได้เลยนะครับ ไม่มีตำหนิใด ๆ เลยนะ สภาพสีสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ตามมาเลยด้านหลังแล้วเรามาอยู่กันที่ท้ายรถนะ ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ทางท้ายรถนะครับ ของเจ้า Honda Accord คันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยมันสวยงามมากๆนะ ดูไฟท้ายเห็นไหมครับ เป็น LED เดินเนี่ย ซึ่งถ้าใครอ่ะชอบนะครับสไตล์นะของพวกรถ BMW เนาะ มันคล้ายพวกรถ BM มากๆถ้าบอกตรงๆนะอาจจะได้แรงบันดาลใจมานะครับซึ่งมันทำให้รถดูสปอร์ตมากๆนะนี่นะครับมีโครเมียมเดินนะนี่นะครับด้านล่างด้วยนะครับ นี่นะครับสเกิร์ตล่างก็มีโครเมียมเดินมันสวยสุดๆเลยนะแล้วก็นี่นะครับมีกล้องมองหลังนะเหมือนเดิมนะกล้องมองหลังอันเนี้ยมันเจ๋งมากๆตรงที่ว่าเราสามารถปรับระดับมันได้นะมี3โหมดในตัวรถเนาะเราสามารถกดเลือกได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะวิธีเปิดฝาท้ายง่ายๆมันจะมีนี่นะครับ ปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะแค่เราแตะเนาะเราก็ยกขึ้นได้เลยนะครับ ดูได้เลยนะ ทางด้านท้ายรถนะก่อนที่ผมจะพูดว่ามันกว้างมากผมจะพูดว่ามันใหม่มากดูสักหลาดนะครับ สภาพสักหลาดนี่สวยมากๆเลยนะเนี่ย นี่นะครับใหม่ๆเลยนะใครได้ไปนี่โคตรคุ้มนะครับนี่นะครับเรามาดูนี่นะครับนี่คันนี้สามารถพับเบาะได้นะสามารถดึงออกมานะครับเพื่อพับเบาะแถว2นะครับ เรามาดูทางด้านใต้นะนี่นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ด้านใต้นะครับดูเลยนะล้ออะไหล่นี่นะครับล้ออะไหล่เป็นล้อลายเดียวกับตัวรถทั้ง4ล้อเลยนะครับยางไม่เคยเอาออกมาใช้เลยนะ มัน อย่างว่านะครับรถระดับเนี้ยเขาคงต้องให้อะไรที่มันแบบสมเหตุสมผลมาเนาะ แล้วก็อุปกรณ์เปลี่ยนล้อแม่แรงอยู่ครบนะใครได้ไปคุ้มสุดๆเลย โอเค มา สวยด้านท้ายรถดูสวยและสปอร์ตมากเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันนะครับว่าเจ้าคันนี้จะมีฟังก์ชันอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับตามผมมาเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ภายในตัวรถของ Honda Accord นะสิ่งแรกที่ประทับใจนะคือมันดูหรูดูสปอร์ตสวยงามมากๆนะครับและสภาพเนี่ยต้องบอกเลยว่าใหม่มากๆนะเดี๋ยวผมเริ่มให้ดูที่คอนโซลนะคอนโซลเนี่ยเขาตกแต่งโอ้โหแบบดูสวยงามแล้วไม่มีคราบไม่มีรอยถลอกอะไรเลยนะครับแล้วก็ด้านหน้ามีเก๊ะด้วยเนาะ นี่นะครับ ใช้เก็บพวก เล่มพวกประกันอะไรพวกนี้นะก็โอเคนะสะดวกสบายสุดๆนะครับแล้วก็อ่ะด้านหน้าของผมตอนนี้นะเป็นพวงมาลัยนะแบบ multifunction นะครับด้านซ้ายนะครับมีปุ่มนะครับเปลี่ยนโหมดเมนูรับสายวางสายแล้วก็สั่งการด้วยเสียงก็คือรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เนาะแล้วก็ทางขวาของพวงมาลัยนะครับจะเป็นระบบ Cruise Control นะครับแล้วก็นะครับคันนี้เป็นระบบนี่นะครับ Push Start นะครับสามารถเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม Start ได้เลยนะครับอ่ะเรามาไล่ดูตรงกลางกันตรงกลางดูนะครับ2จอมีจอให้2จอนะครับซึ่งด้านบนก็จะแสดงผลนะครับตรงนี้ก็ตรงกลางเนี่ยก็เหมือนเป็นแบบ ไว้ตั้งค่าเนาะแล้วก็กดเพื่อแสดงผลเพราะเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังผมลองเข้าให้ดูเลยดีกว่า เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยเห็นไหมครับ นุ่นภาพจะอยู่จอบนใช่ไหมครับจอล่างจะเป็นเลือกมุมกล้องเนาะ นี่นะครับ เป็นระบบทัชสกรีนนะเป็นระบบเลือกมุมกล้องได้นะเพิ่มแสงลดแสงนะครับ นี่นะครับ ดีสุดๆอ่ะดูแบบสปอร์ตมากนะครับแล้วก็ดูการตั้งค่าต่างๆของรถได้เนาะกด home เห็นไหมครับ นี่นะครับ app list นะครับ smartphone info ต่างๆนะครับ ดูนะ เจ๋งมากๆเลยเนาะถือว่าแบบเขาดีไซน์มาได้สมกับเป็นรถหรูนะผมเรียกว่ารถหรูแล้วกันเข้าใจสั้นๆและง่ายๆดีนะครับต่อมานะครับแอร์เป็นระบบออโต้ก็คือเป็น dual ด้วยเนาะก็คือแยกอุณหภูมิ2ฝั่งซ้ายขวานะครับเกิดถ้าว่า ด้านผู้โดยสารหนาวอาจจะเพิ่มอุณหภูมิ ด้านคนขับร้อนจะลดอุณหภูมิแยกกันไปเลย2ฝั่งไม่ตีกันแน่นอนนะครับตรงกลางมีช่องเก็บของเนาะให้มาด้วยนะครับนี่นะครับมีช่องชาร์จไฟ USB นะครับตรงนี้ก็ เป็นช่องเขี่ยบุหรี่เนาะแล้วก็ที่ชาร์จตรงนี้นะครับที่เขี่ยบุหรี่ก็ใช้เป็นที่ชาร์จได้เนาะตรงนี้ที่ส่วนมากก็อาจจะเอาไว้วางเหรียญวางอะไรเงี้ยได้นะครับโอเคนะ โอเคถัดมาเลยตรงนี้นะครับเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้เนาะแล้วก็ด้านข้างเกียร์ออโต้จะมีปุ่มสำหรับปิดม่านหลังนะม่านหลังก็จะเป็นไฟฟ้าด้วยนะเผื่อแบบแสงส่องหรือแบบผู้บริหารนะครับนั่งด้านหลังนะครับ ปิดม่านไปเลยนะครับสะดวกสบายสุดๆนะครับถัดมานะครับตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็ กล่องช่องตรงนี้ก็จะมีที่ชาร์จไฟ 12 โวลต์ HDMI USB นะครับอยู่ในช่องเก็บของนะภายในช่องเก็บของก็ถือว่า ไม่ได้ลึกมากกำลังดีไม่ถือว่าใหญ่มากนะครับ อาจจะสงสัยว่าผมถือทำไมตั้งนานไม่ลำบากหรอกไอ้เกะกะจริงๆเลยวางๆมั่งตรงนี้ใช้วางได้ไหมช่องเล็กๆตรงนี้นะผมลองวางให้ดูอันนี้มันเป็นเหมือนระบบคอมโบเนาะมันเอาลงมาแล้วดูนะเดี๋ยวผมลองนะ ไปฝั่งนี้ไม่เป็นไรไปฝั่งนี้ปุ๊บ พังทันทีเลยนะครับ ดูนะผมทำให้ดูไป มันเอียงไปฝั่งนี้โอเคไม่เป็นไรเนาะมันกดไว้แต่ถ้าสมมติเอียงทางเนี้ย เรียบร้อยคว่ำนะครับถ้าเป็นแก้วเป็นไงครับหกแน่นอนนะครับอันนี้ขอตินิดนึงว่าด้านหน้าไม่ดีตรงไม่มีที่วางแก้วเนาะขวามือของผมนะครับจะเป็นปุ่มปรับกระจกมองข้างนะครับปรับแล้วก็พับไฟฟ้าเลยนะมี central lock นะครับแล้วก็กระจกเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นออโต้ฝั่งเดียวเนาะก็คือฝั่งคนขับนะครับ ทางด้านขวามีปุ่ม Econ เนาะแล้วก็การลื่นไถลนะ traction control นะครับทางหน้าจอในนี้นะครับก็ยังเป็นหน้าจออนาล็อกอยู่เนาะแต่ว่าเราสามารถกดนะเพื่อดูได้ว่าอัตราบริโภคน้ำมันเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าดีนะออกแบบมาสวยดีนะครับ เรามาดูสภาพเบาะกันนะครับ สภาพเบาะคันนี้เป็นหนังสีดำนะต้องบอกก่อนเลยว่าหรูหรามากๆนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยกดลงไปมันดูแบบ ดูแข็งแรงมากๆอ่ะไม่มีคราบไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีร่องรอยการยุบตัวของเบาะเลยนะสวยสุดๆนะใครได้ไปนี่คุ้มๆเลยนะเอาไปใช้งานนี่คุ้มมากแล้วก็ที่ผมบอกรถบ้านแน่นอนดู นี่นะครับ อาจจะถ่ายไม่เห็นนะตากล้องอาจจะผมบิดนี่ขึ้นให้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับตากล้องครับ โอเคเหมือนที่ผมบอกนะคันนี้เป็นรถบ้านแน่นอนดูนะครับที่เสียบ Easy Pass <laughs> ยังอยู่นะครับนี่นะครับ มีกระจกแต่งหน้ามาให้ด้วยนะ ก็โอเคนะฟังก์ชันด้านหน้าถือว่าโอเคมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปนั่งข้างหลังนะให้รู้กันไปว่ารถผู้บริหารเนี่ยมันนั่งสบายขนาดไหนเนาะไซส์เนี้ยนั่งสบายหรือเปล่านะครับตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ด้านหลังของเจ้า Honda Accord แล้วนะครับ ก็มันก็เป็น feel นะลองนั่งดูนะเป็นผู้ถ้าสมมุติผมเป็นผู้บริหารนะ นั่งสบายนะเบาะแบบดูแข็งแรงมากๆเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังจะมีไฟข้างตรงนี้มาให้ด้วยนะเปิดปิดได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะเจ๋งสุดๆนอกจากจะมีม่านหลังแล้วใช่ไหมครับมีม่านข้างให้ด้วยเห็นไหมครับ ผู้บริหารนะต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับโอเคถือว่าดีมากนะแล้วก็ด้านหลังเขามีที่วางน้ำมาให้ผมแล้ว นี่นะครับเป็นเฉพาะเจาะจงสำหรับวางน้ำเลยนะแล้วก็ต่อมานะครับด้านหลังก็จะมีแอร์หลังมาให้ด้วยนี่นะผู้บริหารนะครับนั่งสบายๆแอร์เย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับปรับระดับได้ด้วยนะแต่ผมขอตินิดนึงนะข้างหลังอ่ะผมรู้สึกว่า สิ่งที่มันขาดหายไปโดยชัดเจนนะครับ ผมคิดว่านะ มันคือ ไม่มีที่ชาร์จไฟอ่ะ ไม่ข้างหลังไม่มีที่ชาร์จไฟนะครับ ผมก็เลยมองว่าผู้บริหารอาจจะต้องพก power bank นิดนึงนะครับผม โอเคสภาพเบาะบอกก่อนนะสภาพเบาะ สวยงามมากๆแน่นเปรี้ย ไม่มีคราบไม่มีรอยไม่มีการยุบตัวใดๆแล้วก็ตรงนี้มาตากล้องตามผมมาหน่อย ตรงนี้นะผู้บริหารนะครับในบางครั้งผู้บริหารอาจจะวางของไว้ท้ายรถ อาจจะอยู่ในรถหรือว่าฝนตกอะไรก็ตามไม่สะดวกนะแต่อยากหยิบของข้างหลังอ่ะตรงนี้เปิดได้นะครับนี่นะครับ แล้วก็เอื้อมไป หยิบของด้านท้ายรถได้นะ เจ๋งไหมครับหรือบางคนเอาไปใช้ขับส่วนตัวบอกว่า บางคนอ่ะตัดสินใจว่าเฮ้ยอยากขนของเยอะๆเนี่ยจำเป็นไหมต้องซื้อพวก SUV PPV เสมอไป คำตอบคือไม่จำเป็นเพราะว่าทำไมครับ ตรงนี้ เบาะพับได้เนาะเราสามารถวางของพาดยาวตั้งแต่ตรงเนี้ยไปถึงท้ายรถได้เลยนะเพราะฉะนั้นนะครับรถคันนี้อเนกประสงค์มากๆนะใช้เองก็ได้นะครับเป็นผู้โดยสารก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไปใช้ในครอบครัวเนี่ยยิ่งดีมากนะผู้สูงอายุหรือว่าลูกน้อยเนี่ยนั่งสะดวกสบายมากนะครับแล้วก็นี่นะ เบาะมี ISOFIX มาให้นะครับ นี่นะครับที่ล็อกคาร์ซีทสำหรับเด็กน้อยนะครับ โอเคก็ถือว่านั่งสบายนะสังเกตว่าผมมาบิดไปบิดมาเห็นไหมมันกว้างมากเลยเนาะโอเคนะครับข้างหลังฟังก์ชันก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องนะครับแล้วไปดูโครงสร้างกันว่าคันนี้เดิมหรือโดนนะครับตามผมมาเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าห้องเครื่องของเจ้า Honda Accord คันนี้แล้วนะครับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี 155 แรงม้านะครับน้ำมันที่เติมได้นะเติมได้หมดเลยโซฮอล์เบนซินนะครับ E85 ก็เติมได้นะรองรับออกเทน 91 ขึ้นไปนะครับเรามาดูนะสภาพห้องเครื่องนะครับมาร์กสีแต้มสีจากโรงงานนะอยู่ครบห้องเครื่องแห้งๆไม่มีรอยรั่วซึมของน้ำมันใดๆเลยนะครับคันนี้สวยสุดๆฝากระโปรงนะเป็นโช้คฝากระโปรงด้วยนะยกขึ้นง่ายมากๆนะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มสุดๆเลยมาเรามาดูกันโครงสร้าง น็อตฝากระโปรงไม่เคยถูกแกะ ดูได้เลยนะนี่นะครับดูเลยไล่มารูกลมเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะครับรูกลมนี่บาร์โค้ด อยู่เนาะสติกเกอร์มอกนะครับนี่นะครับรูกลมรูกลมรูกลมนะไล่มาเลยน็อตไม่เคยถูกแกะแน่นอนนะครับ ต่อมานะเรามาไล่ดูข้างล่างกันต่อนะเรามาดูคานหน้ากันเลยนะครับ นี่นะครับดูมาเลยนะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะครับไล่มาเลยนะ นี่นะครับไล่มาเลยนะครับนี่นะรูกลมนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมเพราะฉะนั้นคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ ตามผมมาดูส่วนอื่นกันต่อเลยนะ ประตูบานหน้าฝั่งคนขับนะครับ ยางมันแน่นมากนะครับ มันก็ดีนะเพราะว่ามันช่วยเรื่องการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารเนาะเรื่องพวกนี้เนาะ ตามมาดูเลยนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะกลมดิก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 นะไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อใดๆนะสวยงามมากๆนะเม็ดอาร์คนะประตูบานหน้าผ่านไปแล้วนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนมาต่อที่ประตูด้านหลังฝั่งคนขับนะครับดูได้เลยนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมกลมดิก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  ด้านหลังก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับเรามาต่อเลยนะครับที่ฝาท้ายนะ ยกขึ้นมา โอเค อันนี้ไม่มีน็อตให้ดูเนาะ งั้นเรามาดูทางด้านข้างนี้แล้วกันครับดูนี่ รางน้ำนะดูนะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมสวยกลมนะไล่นะฝากระโปรงซิลิโคนนะนี่นะจิกให้ดูนะครับนี่นะครับ จิกให้ดูเลยนะนี่นะครับ ดูเม็ดอาร์คเรียงไปเลยนะครับ ตรงนี้มีปิดเนาะไล่ดูนี่นี่นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะเรียงตัวสวยกลมนะไล่มานะฝั่งนี้นะนี่นะครับ จิกให้ดูด้วย นี่นะครับตรงกลางจิกตรงกลางมั่งจิกตรงอื่นแล้วจิกตรงกลางมั่งตรงนี้ครับ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุทางด้านหลังมาแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับซื้อรถกับวิสารออโต้คาร์นะครับรับประกันนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมถ้าเจอเรารับประกันนะครับซื้อคืนเต็มราคานะครับตามผมมาเลยครับ ประตูบานหลังฝั่งผู้โดยสารครับ ไล่ขึ้นมาเลยครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะครับดูครับกลมดิกกลมดิกไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อใดๆนะกลมดิกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ประตูบานหลังก็ไม่เคยโดนเหลือประตูบานสุดท้ายแล้วนะครับเรามาดูกันให้ชัดๆนะ จะเดิมทั้งคันหรือไม่นะครับดูเลย นี่นะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะรูคมๆชัดๆเลยนะครับ รับรองคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับเอาไปสบายใจได้ เป็นไงครับสวยอย่างที่ผมพูดใช่ไหมเดิมๆสุดๆนะแล้วรถคันนี้เป็นรถบ้าน 100% นะเพราะว่า ตรงกลางนะครับที่เสียบ Easy Pass ยังอยู่ <laughs> นะครับมาเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับตามผมมาเดี๋ยวผมจะพาไปขับนะครับมาดูว่าเจ้า Honda Accord อะสมคำล่ำลือไหมเร่งดีไหมนุ่มไหมนะตามผมมาเลยครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทดลองขับกันเลยนะครับมาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผู้บริหารจะขับรถให้ท่านนะครับ <laughs> ใส่เกียร์ครับไปครับ เราลองกันในตลาดนะ โอ้ คือยังไม่ทันเร่งเครื่องนะผมก็รู้สึกว่า รถคันนี้มีกำลังที่มาดีแน่นอนอ่ะขึ้นเนินก่อน โอเคนะ นี่สะดวกสบายมากๆนะครับ ช่วงล่างมันนุ่มมากๆดีอ่ะไม่มีเสียงอะไรเลยนะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะครับ ช่วงเลี้ยวนะครับผมเลี้ยวด้วยมือเดียวนะพวงมาลัยเบานะขับถนัดมากนะครับ โอเคนะครับนี่นะครับอาจจะไม่ถึงกับคมกริบนะครับเพราะว่ามันต้องการความ smooth เนาะ มันได้เรื่องความ smooth นะผมว่านะนี่นะครับ ด้วยเครื่องยนต์ขนาดนี้นะผมมองว่านะครับ บางทีอะ เราเอาไปขับแบบขึ้นเนินลงเนินไม่ถึงขั้นไต่เขานะผมว่าเพียงพอแล้วสำหรับ 2.0 นะ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะครบครันแล้วนะครับ มัน smooth แต่ประเด็นคือเราถึงเราจะรู้สึกถึงกำลังมันใช่ไหมแต่มันออกตัวแบบ smooth มากเลยนะแบบ มันไม่ได้แบบ เขาเรียกว่านะไม่กระชากเนี่ยผมลองเหยียบดูเนี่ย ผมเหยียบเยอะๆเนี่ย มันก็เร่งขึ้นไปนะแต่มันจะไม่กระชาก มันถึงแบบ เหมาะกับผู้บริหารเนาะขับเองก็ดีนะครับซื้อไปนั่งก็ดี ผมเชียร์นะคันนี้ถือว่าดีเลยมันจะคนละ feel กับ Civic นิดนึงเนาะ เจ้า Accord เนี่ย นะ ขึ้นเนินนะครับ โอ้แจมแจมแจม โอเคนะตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเต็นท์เราแล้วนะครับวิสารออโต้คาร์นะครับสาขากาญจนาภิเษกนะคะร้านของเราตั้งอยู่เยื้องๆกับสมาคมชาวปักใต้นะอยู่บนเส้นถนนกาญจนาภิเษกนะใครมาไม่ถูกโทรมานะครับหรือ add ไลน์มาก็ได้นะเรามีเจ้าหน้าที่นะคอยจะตอบคำถามทุกท่านนะเดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปนะครับคันนี้ขับดีขับนุ่มนะครับใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอยจอดก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมถอยจอดนะครับแป๊บนึงนะครับ ดูนะนี่กล้องมองหลังที่ผมบอก เห็นไหม เราสามารถถอยนะไม่ต้องมองกระจกข้างหรือกระจกหลังได้เลยเนาะดูแต่กล้องมองหลังได้เลยเนี่ย สังเกตนะผมจะไม่มองกระจกข้างนะครับ ผมถอยได้เลยเนาะ โอ้สะดวกสบายสุดๆ นี่นะครับ แล้วกรณีที่แบบสมมุติมีรถจอดอยู่ข้างหลังผมแบบเฮ้ยไม่ชัวร์กดอีกโหมดหนึ่งนะเราเปลี่ยนโหมดนะ เห็นไหมครับดูนี่นะครับมันแทบจะส่องพื้นเลียดกับกันชนเราเลยนะหรือแบบอยากดูกว้างๆก็ได้เนาะนี่นะครับเปลี่ยนโหมดได้ แจ๋ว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  มา ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการขับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นข้างล่างช่วยตามผู้บริหารคนนี้ตามไปด้วยนะครับตามผมมาเลยครับไป เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Honda Accord คันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอย้ำอีกทีนะรถที่ผมเอามารีวิวในวันนี้นะครับจะเป็น Honda Accord 2.0E ตัว Minor Change นะครับปี 2018 นะครับสำหรับราคานะผมขายแค่เพียง 849,000 บาทนะครับเรื่องการรับประกันนะครับต้องบอกก่อนนะวิสารออโต้คาร์ของเรานะครับมีการรับประกันให้คุณลูกค้านะครับเครื่องและเกียร์ 25,000 กิโลหรือ 6 เดือนนะครับส่วนอื่นๆนะครับรับประกันให้ 1 เดือนหรือ 10,000 กิโลนะครับโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าวิสารออโต้นะครับมีแน่นอนนะครับขับฟรี 90 วันดอกเบี้ย 0% 1 ปีหรือนะครับจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ 2.79% ตลอดอายุสัญญานะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องฝากเพื่อนๆด้วยนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอารถอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com